เอามึง เอาไปแบ่งกันนะเว้ย
อะไรของมึงเนี่ย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยกูจะประกาศให้ทุกคนรู้เลยนะเว้ยว่ากูจะเอาดาวมหาลัยมาเป็นแฟนให้ได้
มึงหมายถึงตั๊กเหรอวะ
ผมกับเพื่อนแอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
เฮ้ยไฟ มึงวาดใครอยู่วะดูไม่เห็นออกเลย หรือว่า คนที่มึงแอบชอบอ่ะ
กูวาดมั่ว กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ มึงอย่ามาแตะของกูนะเว้ย
แล้วบังเอิญคนที่ผมชอบ มาเห็นรูปวาดของผม
นี่รูปนี้นายเป็นคนวาดเหรอ
อ๋อ ใช่ ฉันเป็นคนวาดเองอะ ก็วันนั้นเนี่ยฉันเดินผ่านคณะศิลปกรรมแล้วบังเอิญเห็นเธอ และหลังจากวันนั้นไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนเนี่ย ฉันเห็นแต่หน้าเธอคนเดียวเลย อ๋อใช่ไอ้ไฟเพื่อนร่วมห้องผมเองอะถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเนี่ยถามไอ้ไฟดูก็ได้นะ ไฟรูปนี้กูวาดใช่ปะ
เพราะผมกลัวและขี้ขลาดเลยโกหกไปแบบนั้น
อ๋อใช่ มันเป็นคนวาดเองอะ
คิดไม่ถึงเลยนะว่าเด็กฟิล์มอย่างนายเนี่ยจะวาดรูปเป็น ว่าแต่ นายชื่ออะไรหรอ
ผมมีโอกาสที่จะจีบเธอแต่ผมก็ต้องถอยให้เพื่อนผม ที่บอกชอบเธอก่อน
ไอ้ไฟ ถ่ายรูปให้พวกกูสองคนหน่อยดิ ชนเว้ย ไฟ เหยื่อกูมาแล้ว
ไอเทนมึงมีตั๊กเป็นแฟนแล้วนะเว้ยอย่ามั่วดิวะ
นี่ ไฟ มึงช่วยเอาความจริงใจเนี่ยมาแลกกับความใคร่ได้ปะวะไอ้สนามนี้เนี่ยมันมีแค่โค้ชกับผู้เล่นแค่นั้นเอง
เฮ้ยไอเทนมึงเอาจริงเหรอวะ
ขอโทษนะครับ ขอชนแก้วด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่ามาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้ว คุณจะไปไหนต่อหรือเปล่า
พอดีว่า ผมจะไปหาแฟนนะครับ จะไปด้วยกันไหมล่ะ
ถ้าคุณไม่กลัวว่าจะเลิกกับแฟนเนี่ย ฉันก็กล้าไป
ที่รักมาแล้วค่ะ
อ้าว ทำไมคุณเพิ่งมาล่ะ
อ๋อพอดีว่าระหว่างทางเจอเพื่อนในไฟมา
สวัสดี
หวัดดี
งั้นเดี๋ยวช่วยเล่นนะ
ในที่สุดฉันก็วาดภาพนี้เสร็จสักที
ไอเทนมันมีธุระมันเลยขอกลับบ้านไปก่อน
แล้วนี่นายวาดรูปเป็นไหม
ไม่เป็นอะ
อยากฝึกไหมล่ะเดี๋ยวฉันสอน มาสิ นี่เดี๋ยวนายเริ่มจากการวาดเส้นตรงนี้ก่อนเลยนะล่างเบาๆแบบนี้จนมาถึงตรงนี้
สุขสันต์วันเกิดนะ มา ชนหมดแก้ว
มาเว้ย
ชนอีก
มาดิ
ใครยอมแพ้คนนั้นเป็นหมานะเว้ย
เฮ้ย ทำอะไรของมึงไหนไฟ
ทำไมอ่ะ กูจูบแฟนกูแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ ไอเทน มึงออกมาคุยกับกูข้างนอกหน่อย
เฮ้ยอะไรของมึงไหนไฟไอ้ไฟเฮ้ย
มึงมานี่เลย
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ที่รักคนข้างนอกเขามีปัญหาอะไรกันเหรอ
เฮ้ยแต่วันก่อนยังเห็นมาด้วยกันอยู่เลยนะเขาได้ยินมาว่าสองคนนั้นน่ะแย่งผู้หญิงคนเดียวกันน่ะ แต่ช่างมันเถอะ
นี่ ฉันจะถามนายอีกรอบนะ นายเป็นคนวาดรูปนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม นายชอบฉันเหรอ
ไม่ใช่